ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับคลิปนี้นะครับมาตอบคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ เกี่ยวกับวิธีการนะครับตรวจเช็คไฟรั่วนะครับ ตรวจเช็คไฟรั่วแบบบ้านๆนะครับ ซึ่งนะครับจากที่คอมเมนต์เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมมองแล้วว่าเป็นการตรวจเช็คไฟรั่วที่ผิดวิธีนะครับ เพื่อนๆเป็นการตรวจเช็คไฟรั่วที่ผิดวิธีนะครับ โดยการนะครับที่นำหลอดไฟไปจิ้มนี่นะครับ การใช้หลอดไฟถูกต้องครับในการที่เราจะทำการตรวจเช็คไฟรั่วแต่นะครับวิธีการนะครับนะอ่านดูดีๆนะครับ วิธีการที่เพื่อนๆทำอยู่ข้างบนนี้นะครับ ต่อให้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ท่านเช็คแบบนี้ท่านจะบอกว่าไฟรั่วทุกคันนะครับอ่ะนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปนะครับดูวิธีการนะครับตรวจเช็คไฟรั่วโดยการใช้หลอดไฟเช็คให้ถูกวิธีนะครับ จะทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาทฤษฎีก่อนนะครับ แล้วผมจะพาเพื่อนๆไปเช็คแบบภาคปฏิบัติอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับทีนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาของทฤษฎีกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ การที่นะครับการที่มีเพื่อนๆนะครับ ถามเข้ามา เกี่ยวกับการตรวจเช็คนะครับ การตรวจเช็คไฟรั่วนะครับ แต่การตรวจเช็คไฟรั่วของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆตรวจเช็คแบบนี้นะครับก็คือนะครับ โดยพื้นฐานปกติแล้วนะครับขั้วลบ นะครับโดยพื้นฐานปกติแล้วรถทุกชนิดเครื่องยนต์ทุกชนิดนะครับขั้วลบของแบตเตอรี่จะต่อลงตัวถังอยู่แล้วนะครับ ขั้วลบของแบตเตอรี่จะต่อลงตัวถังอยู่แล้วชัวร์ชัด1,000,000%นะเข้าใจนะตรงนี้นะ ทีนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับมาเช็คไฟรั่วโดยการตรวจเช็คที่ ขั้วบวกนะครับ โดยการตรวจเช็คที่ขั้วบวกตรวจเช็คอย่างไรนะครับอ่ะนะครับ เส้นสีแดงมันต่อลงกับตัวถังนะ นี่นะครับเพื่อนๆเช็คแบบนี้เลยนะครับ สมมุติว่าเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าเอา นะครับหลอดไฟมาจิ้มลักษณะแบบนี้นะครับขั้วหนึ่งของหลอดไฟจิ้มกับขั้วบวกขั้วหนึ่งของหลอดไฟจิ้มลงตัวถังนะครับ แล้วนะครับปรากฏว่าหลอดไฟติดขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆบอกว่าไฟรถผมรั่วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คแบบนี้ต่อให้รถใหม่ป้ายแดงแกะกล่องออกจากศูนย์หรือแม้กระทั่งรถในรายการผลิต มันก็จะติดแบบนี้นะครับ เพราะว่าไฟขั้วบวกวิ่งเข้าอุปกรณ์นะครับ ไฟขั้วบวกวิ่งเข้าอุปกรณ์ออกจากอุปกรณ์ นะครับไปลงกาวมันครบวงจรหลอดไฟมันก็ติดสิครับลูกพี่นะครับเอานะครับทีนี้นะครับในเมื่อเพื่อนๆอาจจะไปดูตามอาจารย์ YouTube ช่องต่างๆ ดูมาแล้วนะครับ อาจจะดูมาไม่หมดโดยการดูแล้วรีไปกอไปข้ามไปนะครับ ดูไม่หมดดูไม่เข้าใจ นะครับ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูดีๆนะครับว่าวิธีการตรวจเช็คไฟรั่วนะครับ ที่ถูกวิธีเขาตรวจเช็คกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับสมมุติว่านะครับตรงนี้นะครับไฟขั้วบวกวิ่งเข้าอุปกรณ์นะครับ ไฟขั้วบวกวิ่งเข้าอุปกรณ์นะครับไฟขั้วบวกวิ่งเข้าอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ไฟขั้วบวกวิ่งเข้าอุปกรณ์นะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ปั๊บไฟขั้วบวกมันวิ่งเข้าอุปกรณ์ออกจากอุปกรณ์มันลงกาวมาใช่ไหมออกจากอุปกรณ์เนี่ยนะครับไฟขั้วบวกวิ่งเข้าอุปกรณ์อุปกรณ์กินไฟเหลือมันลงกาวมามันจะวิ่งวนกลับมาที่ขั้วแบตนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการตรวจเช็คเราจะตรวจเช็คเหมือนเดิมนะครับ ขั้วหนึ่งของสายไฟนะครับขั้วหนึ่งของสายไฟต่อเข้ากับ ขั้วลบเนี่ยขั้วลบที่จะมาต่อเข้าแบตเนี่ยต่อเข้ากับขั้วลบที่จะมาต่อเข้าแบตนะครับ อีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟนะครับ ก็เอามาแตะขั้วลบที่แบตเตอรี่นะครับนี่เราจะแตะแบบนี้นะครับ ถ้าไฟรั่วนะครับ ถ้าไฟรั่วนะครับ เราไม่เปิดสวิตช์กุญแจไฟมันจะติดขึ้นมานะครับ ถ้าไฟรั่วนะครับ เราไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจไฟมันจะติดขึ้นมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไฟรั่วนะครับ แต่ถ้าเราปิดสวิตช์กุญแจอยู่นะครับ เราปิดสวิตช์กุญแจหลอดไฟหลอดนี้ไม่ติดนะครับ ถ้าเราปิดสวิตช์กุญแจหลอดไฟหลอดนี้ไม่ติดก็แสดงว่าไฟไม่รั่ว แต่ถ้าเราปิดสวิตช์กุญแจไว้ หลอดไฟมันดันติดเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าไฟรั่วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการตรวจเช็คแต่ทีนี้นะครับ ในการที่เราจะทำการตรวจเช็คไฟรั่วนะครับ เพื่อนๆเก็บข้อมูลมาหมดหรือยังว่าเขาให้ใช้หลอดไฟกี่วัตต์ การตรวจเช็คไฟรั่วถ้าเป็นของ นะครับ การตรวจเช็คไฟรั่วถ้าเป็นของรถยนต์ จะต้องใช้หลอดไฟไม่เกิน 5 วัตต์นะครับ ย้ำนะครับใช้หลอดไฟ 5 วัตต์นะครับ แต่ถ้าเป็นการตรวจเช็คไฟรั่วของมอไซค์นะครับ ผมแนะนำไปที่หลอดไฟ LED นะครับ เป็นหลอดไฟเลี้ยวหลอดไฟเรือนไมล์ก็ได้ แต่เป็น LED มันถึงจะติดขึ้นมานะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับ ทีนี้เราไปทำการตรวจเช็คหน้างานจริงกันเลยครับเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับทีนี้เราก็มาทำการตรวจเช็คนะครับ หน้างานของจริงนะครับเพื่อนๆเป็นตัวรถจริงเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการตรวจเช็คให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้รู้ได้ชมกันนะครับว่าการตรวจเช็คไฟรั่วจริง ๆ แล้วเขาทำกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆขั้วลบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมขั้วลบที่ผมขยับอยู่ตอนนี้นะครับ เห็นไหมขั้วลบชัดเจนเด้อนะครับ ขั้วลบที่ผมจับอยู่ในขณะนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ว่าขั้วลบเส้นนี้ สายไฟมันต่อไปที่ใดนะครับ สายไฟต่อไปใส่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่นะครับ หลายท่านยังไม่รู้ว่า ขั้วลบของแบตเตอรี่ต่อเชื่อมโยงกันกับตัวถังอย่างที่เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆเห็นไหมว่าสายขั้วลบนะครับ มันต่อลงไปที่ตัวถังนะครับ เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นน็อตเบอร์ 8 อยู่ 1 ตัวนะครับ ยึดสายไฟติดกันกับตัวถังนะครับ สายขั้วลบของแบตเตอรี่ก็คือโครงสร้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ มันเชื่อมโยงต่อถึงกันเลยนี่ ตรงนี้ตรงที่ผมคีบอยู่ตอนนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะสาธิตวิธีการเช็คไฟที่เพื่อนๆถามเข้ามาทำแบบเพื่อนๆทำแบบในคอมเมนต์นะครับ ในคอมเมนต์เขาบอกว่านะครับ เอาหลอดไฟขั้วบวกนะครับ ของหลอดไฟนะครับ มาต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ เอาสายไฟเส้นหนึ่งของหลอดไฟมาต่อเข้ากับแบตเตอรี่ อีกเส้นหนึ่งเอาต่อลงตัวถังนะครับ นั่นหมายความว่าหลอดไฟของเรานะครับ มันครบวงจรหลอดไฟมันก็ต้องติดขึ้นมาเป็นเรื่องปกติของรถทุกคันอยู่แล้วนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆต่อแบบนี้นะครับ ก็คือเส้นหนึ่งของสายไฟมาต่อขั้วบวกนะครับ อีกเส้นหนึ่งของสายไฟนะครับ เอาไปต่อลงตัวถังหลอดไฟมันก็จะติดแบบนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานั่นแหละนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้โปรดเข้าใจว่าเป็นการตรวจเช็คไฟรั่วที่ผิดวิธีมี100 คันติดทั้ง100 คันเลยเด้อนะครับ นี่นะครับมันมีค่านะครับเท่ากันกับเอา มันมีค่าเท่ากันกับเอาขั้วหลอดไฟมาแตะขั้วบวกกับขั้วลบของแบตเตอรี่เลยนะครับเหมือนแบบเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตทำการถอดขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบออกก่อนนะครับเพื่อนๆขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับขันน็อตออกก่อนเด้อนะครับเนี่ยคลายออกบ่ล่ะนะครับเอาคลายออกมาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาสายไฟ นะครับเอาขั้วหลอดไฟอีกเส้นหนึ่งมาต่อเข้ากับขั้วลบนะครับนี่ผมเอาสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ มาต่อเข้ากับขั้วลบก็คือสายของขั้วหลอดไฟนั่นแหละนะครับ สายเส้นหนึ่งต่อเข้ากับสายไฟนะครับ สายเส้นหนึ่งผมจะเอาไปแตะลงที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับนี่นะครับ ผมจะต่อแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราต่อแบบนี้นะครับ ไฟไม่ติดขึ้นมานะครับ ถ้าเราต่อแบบนี้ไฟไม่ติดขึ้นมานั่นถือว่าไฟไม่รั่วนั่นเองนะครับ ไฟไม่รั่วนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เมื่อผมทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วทีนี้ผมมาแตะใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้หลอดไฟติดขึ้นมานั่นหมายความว่าไฟรั่วนั่นเองนะครับ ไฟรั่วหรือว่ามีอุปกรณ์กินกระแสนะครับเพื่อนๆมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้าเราเปิดไฟนะครับ แต่ถ้า เราปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าเราปิดสวิตช์กุญแจแล้วเราต่อแบบนี้นะครับ ไฟเกิดติดขึ้นมา แสดงว่ามีสายไฟช็อตลงตัวถัง หรือว่ามีอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งกินกระแสไฟอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คไฟรั่วนะครับ ถ้าตรวจเช็คด้วยหลอดไฟนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คที่ขั้วลบเท่านั้นนะครับ อย่าไปตรวจเช็คที่ขั้วบวกเด้อขั้วบวกติดทั้งร้อยคันแหละครับพี่น้องนะครับ การตรวจเช็คไฟรั่วเราจะทำการตรวจเช็คที่ นะครับขั้วลบเท่านั้นเอาดึงไปดึงมาสายไฟขั้วลบเป็นขาดพี่น้องอุ้ยงานเขาผมอีกคานพันผ่าเทปเด้เอานะครับ อันนี้ก็นะครับ เป็นวิธีการตรวจเช็คด้วยหลอดไฟเดี๋ยวเราไปดูการตรวจเช็คด้วยมิเตอร์เป็นการแนะนำแนวครับผมเพื่อนๆครับเมื่อกี้เราทำการตรวจเช็คที่ตัวรถโดยใช้หลอดไฟใช่ไหมนะครับทีนี้ผมจะแนะนำแนวทางการ นะครับตรวจเช็คด้วยเมียนมัลติมิเตอร์นะครับโดยปกติแล้วมัลติมิเตอร์การที่เราจะทำการตรวจเช็คไฟรั่วเราจะต้องตั้งค่ามาตรงนี้นะครับที่10แอมป์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราจะตั้งค่ามาที่10แอมป์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะใช้นะครับ clamp ผมวัดไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีDCMA นะครับ clamp ไม่มี DCMA ไม่มี DCMA นะครับเราจะใช้ย่านวัด DCMA นะครับสาธิตแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราตั้งค่ามาที่DCMA คูณ10นะครับ เราก็จะวัดประมาณนี้นะครับสายขั้วลบนะครับสายขั้วลบที่จะมาเข้าแบตเตอรี่นะครับนะครับ สายขั้วลบที่จะมาเข้านะครับสายขั้วลบที่จะมาเข้าแบตเตอรี่นะครับนี่เราจะวัดอย่างนี้นะครับนี่จิ้มแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วมิเตอร์ก็จะอ่านค่าออกมานะครับถ้าค่าเกิน 0.2 นะครับถือว่าไฟรั่วกินกระแสเยอะนะ 0.2 แอมป์เนี่ยนะครับถ้ารั่วเกินนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นวิธีการแนวทางในการใช้มิเตอร์วัดบังเอิญมิเตอร์ตัวนี้ซื้อมายังไม่ได้ใช้เจ๊งแล้วนะครับน่าจะเป็นของยังไงล่ะของก๊อปก็แล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นของแท้ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือพวกนี้สีพวกนี้มันจะเป็นสีเหลืองเข้มแต่ตัวนี้มันเป็นเหลืองซีดๆซื้อมาใช้ไม่ได้ก็เลยไปซื้อ clamp มานะครับผมลืมไปว่า clamp มันไม่มี DCMA นะครับเพื่อนๆก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆจะได้ไม่ วัดผิดอีกนะครับเดี๋ยวจะไปพานโทษรถของตัวเองว่ารถตัวเองพังรถตัวเองเสียหายนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับจบไว้เพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ